ท่านผู้ชม หนูวิ่งเลยค่ะหมาหมามันไปนู่นแล้ว หนูวิ่งเสร็จแล้วแล้วหนูจะไปดูที่ดักดักตั๊กแตนค่ะ ดูซิว่ามันจะตัวใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวมารับชมได้เลยนะคะ อุ้ยท่านผู้ชมตัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้พระกระกือ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นหอยเม่นนะคะ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูสิคะ โอ้ ทุกคนหอยกินไหมคะนี่ นี่นี่ แต่มันเป็นหอยมีแต่เปลือกนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เอาไหมคะ เอาไหมคะ เอาไหมคะท่านผู้ชม เนี่ยเอาไหมคะ เอาไหมคะ